เฮ้ย เอามาหมัดไซตามะมาแล้วทุกคน โอ้โห ในที่สุด Free Fire X One Punch Man ก็ได้มาถึงสักทีนะครับผมสิ้นสุดการรอคอยนะครับ ส่วนอ่าเป็นของชิ้นแรกนะครับที่เข้ามานั่นก็คืออ่าหมัดนะครับผมเอฟเฟกต์หมัดที่เป็นหมัดของไซตามะนะครับ และก็จะมีท่าเป็นท่าหมัดจริงจังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โหทุกคนคือแบบเกลือจัดน่ะคือเออจริงๆผมก็ตั้งใจจะหมดอ่าประมาณพันหกร้อยเพชรอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็คิดว่าสุดท้ายดวงของผมมันก็ต้องออกนี่เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราขอไปใส่กันกันแล้วกันเอ้ยนี่นะครับผมรู้สึกว่าจะมีเป็นของไอวอลด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราซื้อไอวอลกันก่อนนะครับผมเอ่อตรงไหนเอ่ยมาครับทุกคนได้เวลาแต่งตัวไก่ไปหม้อสาวแล้วนะครับนี่เอาคนนี้ก็แล้วกันนะฮะมายืนกระทะแตงโมรองเท้าหมีด้วย โอ้ยโดดโดดย่อย่อให้เขาก่อนก็แล้วกัน ย่อย่อเฮ้ยชื่ออะไรอะโอโมทอนะครับผม น้องโอโมทอย่อให้เราแล้วนะครับ นี่นี่เป็นไงหมัดผมใหญ่เป้าหมัดผมใหญ่เป้า เฮ้ยขำเฉยเลย ดูดิหมัดมันตลกมากเลยนะครับทุกคนเวลาต่อยแล้วมันใหญ่ขึ้นนะครับ ถามเขาแป๊บ เดี๋ยวรอดูนะว่าเขาจะตอบอะไร เท่เออมันก็ต้องเท่อยู่แล้ว เราหมดไปตั้งพันหกร้อยเพชรเลยนะเธอ ถามว่าอยากได้ไหม <laughs> อันนี้ได้เวลาโม่แล้วนะครับทุกคน อยากได้ไหม แน่นอนเขาจะต้องตอบคำว่า อยากได้ เน่อยากอยากนะครับ เข้าทางเข้าทางหว่านมุกนะครับผม อยากได้เราเป็นแฟนอะ <laughs> ดูดิเขาจะตอบว่าไง
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
อ้าวจบแล้วมีแฟนแล้วโอ้โหเอ้ยอะไรครับเนี่ยคือแบบมาม่อคนแรกก็เจอคนมีแฟนอีกแล้วที่เศร้าว่ะอืมเฮ้ยแต่ว่าผู้หญิงเยอะอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ๊ะเราไปเป้าหมายใหม่ดีกว่าเอ้าอะไรแอบแซบได้เอ้าเอ้าเลี้ยวกลับเลยอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยดูเอานะแฟนใครอะโอโมทอนนะครับผม <laughs> อย่างปั่น ไหนดูดีเดี๋ยวเขาพิมพ์อะไรอะไรอะแม่นแล้วอุ้ยแอบซับได้ว่ะแอบซับได้โอเคเดี๋ยวเรามอคนนี้ต่อกันแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> โอเคก็อย่ามาดราม่านะครับผมวันนี้ทำคลิปเล่นๆเฉยๆนะนี่ต้องให้รางวัลนะฮะดูนะรางวัลของคนแอบซับเอาไปหนึ่งมัดตุ๊บเอาชิบหายต่อยไม่โดน <laughs> ท้อเลยเออเล็งเล็งดีๆแป๊บเล็งดีๆ เล็งดีๆเนี่ยเชดเชดโดนี่ต่อยทะลวง ต่อยทะลวงท้องเป็นไงเออมีแฟนแล้วห้ามแอบแซบนะเข้าใจไหมมาทุกคนรอบนี้เล็งดีๆละ อืมไม่ต้องให้หัวใจไม่ต้องให้หัวใจเธอมีแฟนแล้วเข้าใจเปล่า อืม นี่ดูนะครับทุกคนอืมต่อยไม่โดนอีกแล้วเมื่อไหร่จะต่อยโดนวะเนี่ยโอเคผมว่าหมัดนี้แหละโดนแน่นอน ขั้วเอาไม่โดนอีกละทำไมมันเบี้ยวจังวะเฮ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราไปปักธงให้เขาดูดีกว่านะครับทุกคนนะ อ่าพิมพ์เรียกเขาแป๊บหนึ่งมาตามมาน้องอะไรอะรีบเติมเกินก็ก็พอดีว่าไม่ได้รีบเติมครับเพชรมันมันค้างอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมค้างเป็นหมื่นเลยอยากมีคนมาใช้แทนจัง <laughs> แล้วโดดมาไม่ได้ด้วยนะโอเคเออถือว่าเก่งนะกระโดดมาถึงกำแพงตรงนี้ได้อะอืมเกาหัวไปทีนึง <laughs> ผมว่าท่ามันตลกนะทุกคนดูดิถ้าแบบเออมันแบบตลกตลกปนน่ารักนะครับผมไอ้ไซตามะนะครับให้หัวใจหลบไปทีนึงนี่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะปักธงนะครับขอแอคสาวก่อนละกัน เอหมัดนะเวลาต่อยแล้วมันแบบมีนวมขึ้นนะครับ อ่ะทุกคนพร้อมแล้วนะครับหนึ่งจัดไปอย่าให้เสีย หล่อเท่หล่อเท่นี่ถึงกับแบบยืนนิ่งไปเลยนะครับทุกคนฮ่าเอาโอเคเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเชโด เจอสกาเมกาโลดอนไปนะฮะ ทำอะไรอะ <laughs> ขำเฉยเลย นี่ คือแบบ คือแบบว่าแอบแซบหล่อแอบแซบหล่อ <laughs> โอ้โหผมไม่ ผมไปไม่เป็นเลยว่ะแบบมีคนมาแอบแซบผมไม่รู้ว่าจะแบบทำมุกยังไงดีวะเออโคตรงงเลย โอเคทุกคนผมว่าผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมก็อ่าขำๆไปครับคนนี้ก็แล้วกันนะครับผม
Okay.
<laughs> เขาก็ไม่เขาคงขำๆเหมือนกันนั่นแหละเนาะเออไม่ได้แอบส่งแอบแซบอะไรจริงๆจังๆนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายหัวใจด้วย เฮ้ยทุกคนผมเจอสาวว่ะอุ้ยสาวคนนี้สายเติมจัดนะดูดิมีหมัดไซตามะด้วย ย่อย่อย่อแบบ เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่สนใจเราอ่ะเธอเธอเรียกก็ไม่หันเนาะสงสัยแบบผมต้องแบบพูดเพราะๆแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเธอครับ หันปะ หันปะเออหันว่าย่อให้เราละนี่นะครับผมการที่เราจะเข้าหาผู้หญิงเราก็ต้องเข้าแบบสุภาพสุภาพนะเราจะเข้าห้วนไม่ได้นะทุกคน อืมมากับใคร ผมว่าต้องมากับคนที่อยู่ข้างหลังแน่ๆเลย คนอ้าวโอ้มีคนห่วงว่ามีคนห่วงว่า เออ น่าจะมากับแฟนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม ต่อย ต่อย มากับบ่าวครับโอ้ อยากได้บ่าวเพิ่มอีกสักคนไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะสังหารไอ้หัวไข่นี้ให้นะครับ เขาไม่หล่อเท่าผมหรอกครับ ผมนี่ ดำๆหัวเกรียนนะทุกคน อืมต่อยไข่แตกไปได้มั่งอ่ะ <laughs> แอบพิมพ์ไข่แตก <laughs> เรียบร้อย หันมา <laughs> หันมาเลยวะ อะไรอะผัวสามคนโห เอาเรื่องจังวะ เขามาด้วยกันหมดเลยเหรอเนี่ย สามคนเนี้ย โอ้ เฮ้ยเขาวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ อย่ายุ่ง อย่ายุง อย่ายุงคืออย่ายุ่งใช่ปะ อืม นะครับ ได้เวลาปั่นนะครับผม ผมจะมาปั่นสาวคนนี้นะครับ ทุกคน เอ้ยดูดีปั่นปั่นให้แบบพวกผู้ชายหึงไว้ อ่ะ เราเหมาะ สมกันนะ <laughs> ดูดิดูดิเรามาดูผู้หญิงนะครับ เขาจะทำท่ายังไงนะฮะ เอ้ยขำเฉยเลย <laughs> ดูดิ เฮ้ยให้หัวใจด้วย โอ้ อุ้ยดูดิดูดูพวกผู้ชายพวกนี้ดิทุกคนแบบก็ทำได้แค่ฟันนะครับทำไมอ๋อเขาให้หัวใจผมนะ นี่เมียพวกกูโห ไอโอ้โห อูเขาด่าผมดำอ่ะทุกคนเขาบูลลี่ว่า โอ้เขาใส่ชุดดำเอง ว่าผมดำคุณมีสกาสกาฉลามเบ้าคุณว่าผมดำอ่ะ เออโอ้มีแต่ท่าเกาท้องเกาพุงอยู่นั่นแหละ <laughs> เออ อะไรอะเขาปั่นเราโสดเฮ้ย เขาให้ท่าเราแล้ว เขาให้ท่าเราแล้วทุกคน เดี๋ยวดูดิพวกมันจะเป็นอะไรของมันวะเนี่ยดูดิแบบมานวลเหนียกันซะเหลือเกิน หึงเหรอน้องก็แบบผู้หญิงเขาเลือกผมอะนะ อย่าอย่าหึงเลยเมียกูไอ้ดำโอ้โหเอาเรื่องจังวะ นี่ให้หัวใจด้วยก็ต้องเข้าใจนะคาบุจินายแบบมันตกเทรนไปแล้วอะ เมียกูไอ้ดำโห โหดจังวะ ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาโสดอะเออคุณจะแบบ คุณจะแบบอะไรแบบนี้ไม่ได้เออแสดงเป็นเจ้าของไม่ได้นะผู้หญิงเขาบอกเขาโสดนะ กูดำ <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้ยังด่าผมว่าไอ้ดำเลย อืม โอ้โห มีแต่คนแบบด่าผมอะทุกคนมีแต่คนรุมด่าผมอะผมท้อว่ะขอมุดได้เปล่า มุดไม่ได้ว่ะเฮ้ยมุดละมุดละมุดละ เฮ้ยมุดมุดมุด มุดละ <laughs> ดูมันฟันผมดิ อย่านะอย่าให้ต้องปักธงนะอย่าให้ต้องปักธงนะ เออ นี่พิมพ์ชมเขาแป๊บนึง น่ารักเฮ้ย โอ้แรงแกนว่ะ อู้สายเติมไม่พอแรงแกนด้วยอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง หรือว่าพวกผู้ชายพวกนี้ก็แรงแกนหมดวะน่ะ เฮ้ยโทษทีโทษทีผมมันไดมอนด์สี่อ่ะอืมท้อจังเดี๋ยวเรียกเรียกเขาไปถ่ายรูปดีกว่าทุกคน <coughs> เดี๋ยวนี้เขาจะตามมาไหมถ้าเขาตามมาแปลว่าผมหล่อ เอ้ยตามมาด้วยว่ะเอ้ย <laughs> เอาเรื่อง <laughs> เป็นไง เอ้ยผมโดดแป๊บ ไม่ถึง อ้าวแล้วโดดไม่ถึงทุกทุกคนเลยเออเรียบร้อย อะไรของเขาเนี่ยแล้วเขาจะตามผมมาทำไมเนี่ยไอ้พวกผู้ชายเนี่ย โอ้ เออโดดมาโดดมา นี่ ย่อย่อ พิมพ์ แกรนเฉย อืมส่งไป ดูดิ <laughs> แล้วพวกผู้ชายมาทำอะไรพวกตรงนี้เนี่ย อะไรดำเพื่อนนั้นเมียโค อะไรวะมุดแป๊บ <laughs> ดูนะ ถ้านายไม่หยุดฟันนะเดี๋ยวเราจะปักธงให้เลยนะหยุดไหมไม่หยุดเหรอ เอออ้าวขำขำขำเลยนี่ก็อยู่แล้วนะครับผมสาวเขาก็ให้หัวใจผมอะครับ ขำทำไมโอ้ <laughs> โอ้ยอมแพ้เราซะเรามีท่าปักธงนะเฮ้ยเฮ้ยเศร้าเฉยเลย โอ้มันง่ายไปไหมเนี่ยนึกว่าจะแบบโอ้ไอแอคเอ้ยอะไรเงี้ยเออนึกว่าจะโดนบ้าโอ้ยเขายอมเรา เขายอมเราแต่โดยดีอะทุกคนโอเคโอเคงั้นเราหลีกทางให้นายก็ได้ เราจนโอ้โห โอเคงั้นเราขอโทษนะ เออเราไปละ <laughs> เศร้าเฉยเลยเราไก่โอ้โหดราม่าเฉยเลย โอ้ อะ ไม่เศร้านะเรา เราไม่แย่งผู้หญิงนายก็ได้ โหยอมแล้วโห ยอมง่ายเกินนะทุกคน โอ้ ไม่อยู่ละ <laughs> เดี๋ยวขอล่ำลา ล่ำลาผู้สาวก่อน เน่ถ่ายแกนขิงเฉยเลยโห ผมก็แกนนะครับผมแกนมะม่วง <laughs> ลาผู้หญิงกัน อืม เดี๋ยวนี้เขาจะพูดว่าไง ฮึบฮึบฮึบพิมพ์นานเกิน <laughs> โอ เคที่รักเออโอเค นี่ให้หัวใจเราละเออตายอย่างสงบปัว โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปเออจริงๆมันผมไม่รู้ว่ามันชื่อคลิปอะไรนะว่าจะแบบมาขิงหมัดได้มาขิงปักธงเฉยเลยโอเคถ้าว่าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ